อมฤต พจนา พุทธศาสนสุภาษิต สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ประยุตโต ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันสดับรับฟัง สารธรรมจากพระไตรปิฎก หน้าที่ สี่สิบเก้า ของสารธรรม อยู่ในหมวดของ เรื่องครอบครัวญาติมิตร ซึ่งมีเนื้อหาสาระ ที่จะประกอบ เอ่อเป็นภาษาบาลีแล้วก็คำแปลดังต่อไปนี้ พระมาติมาตาปิตโร มารดาบิดา ท่านเรียกว่าเป็นพระพรหม พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ปุพพาจริยาติวุจเร มารดาบิดา ท่านเรียกว่าเป็นบุรพาจารย์ครูคนแรกของบุตร พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า อหุเนยาจะปุตตนัง และเรียกมารดาบิดาว่าเป็นอาหุเนยะบุคคลของบุตร ลูกหลาน พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า สุขามัตเตยตาโลเก ความเคารพ รัก ความเคารพรักบำรุง มารดา นำมาซึ่งความสุขในโลก อโถเปเตยตาสุขา การเคารพรักบำรุงบิดา ก็นำมาซึ่งความสุขในโลก พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า นะเตปุตตาเยนะภรันติชินัง ลูกที่ไม่เลี้ยงพ่อแม่เมื่อแก่เฒ่าไม่นับว่าเป็นลูก พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปด ปุตตาวัตถุมนุสสานัง ลูกเป็นหลักที่ฝากฝังของหมู่มนุษย์ เด็กทั้งหลายเป็นฐานรองรับไว้ซึ่งมนุษยชาติ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า อติชาตังอนุชาตัง ปุตตมิจฉติปันทิตา อวชาตังนะนิจฉติ โยโหติกุลคันทโน บัณฑิตย่อมปรารถนาบุตรที่เป็นอภิชาติ หรืออนุชาติ ย่อมไม่ปรารถนาอวชาตบุตร ซึ่งเป็นผู้ทำลายตระกูล พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า ภริยาปรมาสขา ภรรยาเป็นยอดสหาย มาตามิตตังสเกคะเร มารดาเป็นมิตรประจำบ้าน แม่คือมิตรแท้คู่บ้าน พระไตรปิฎกเล่มที่ สิบห้า วิสาสปรมายาติ คนคุ้นเคยไว้ใจกันได้เป็นญาติอย่างยิ่ง พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า สหายโยอัฏฐชาตสะ โหติมัตมิตตัง ปุณณปุณัง สหายเป็นมิตรสำหรับผู้มีธุระเกิดขึ้นเนืองๆ สยังกตานิปุญญานิตังมิตตังสัมปรายิกัง ความดีที่ทำไว้เอง เป็นมิตรตามตัวไปเบื้องหน้า พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า มิตโตหะเว สัตตปนะเทนะโหติ สหายโยปนะทวาทสเกนะโหติ มาสัทธมาเสนะจะยาติโหติ ตทุตตรึงอัตตสโมปิโหติ เดินร่วมกันเจ็ดก้าวก็นับว่าเป็นมิตร เดินร่วมกันเดินร่วมทางกันสิบสองก้าวก็นับว่าเป็นสหาย อยู่ร่วมกันสักเดือนหรือกึ่งเดือนก็นับว่าเป็นญาติ ถ้านานเกินกว่านั้นไป ถึงแม้นเหมือนเป็นตัวเราเอง พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด โสหังกทังอัตตสุขัสสะเหตุ จะระสันทุงตัง กาละกะกัน หนึ่งชเนยังชเนจะ ชะเหยยัง โสหังกทังอัตตสุขัสสะเหตุ จิระสันทุงตังกาละกันหนึ่งชะเหยยัง คนที่คบคุ้นกันมานาน ถึงจะเป็นกาลกิณี จะให้เราละทิ้งไปเพราะเห็นแก่ความสุขส่วนตัวได้อย่างไร พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด อัฏฐาเอโสสตังธัมโม โยมิตโตมิตตมาปะเท นะ นะจะเจชีวิตสาปิ โหตุธัมมมนุสสรัง การที่มิตรเมื่อระลึกถึงธรรมแล้ว ย่อมไม่ทอดทิ้งมิตร ในยามมีทุกข์ภัยถึงชีวิต ข้อนี้เป็นธรรมของสัตบุรุษโดยแท้ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปด เอวังมิตตวตังอัฏฐา สัพเพโหติป ทักขินา ประโยชน์ที่มุ่งหมายทุกอย่างของผู้มีมิตรพรั่งพร้อม ย่อมสัมฤทธิ์ผลเหมือนโชคช่วย พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปด สาธุสัมพหุลายาตี อปิรุขาอรัญญชา วาโตวหติเอกัตถัง พรัมหันตปิ วะนัมปะติง มีญาติพวกพ้องมาก ย่อมเป็นการดี เช่นเดียวกับต้นไม้ในป่าที่มีจำนวนมาก ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่โดดเดี่ยว ถึงจะงอกงามใหญ่โตสักเท่าใด ลมก็พัดให้โค่นลงได้ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด สารธรรมเกี่ยวกับ พูดถึงครอบครัวและญาติมิตร ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราท่านทั้งหลายควรรำลึกนึกถึง บิดามารดาพ่อแม่ญาติพี่น้อง ครอบครัว ก็ถือเป็นสาระที่ควร นำมาพูดคุยให้ท่านผู้ฟังได้ สดับรับฟัง เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าการได้บันทึกเสียงนี้ อาจเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ฟัง ก็เป็นไปได้ ขออนุโมทนากับ ความตั้งใจดีของทุกท่าน ในกุศลเจตนาดีงามทุกคนทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ สาธุขออนุมา ขออนุโมทนาครับผม